ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมคลิปนี้นะฮะ ผมจะมาแจก เป็นทางด้านของ Resource Pack Faithful 64x64 นะครับผมนะฮะ ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นสิ่งที่แบบว่าคนนิยมใช้กันมากๆเลยนะครับผมนะฮะซึ่งลิงก์ดาวน์โหลดคลิปนะฮะจะอยู่ด้านล่างคลิปเนาะโอเคนะครับผม แล้วก็ ถ้าใครอยากได้ตัวของ 32x32 สามารถ กดเข้าช่องผมไปดูคลิปที่แล้วของผมได้นะครับผม ได้ทำการแจก Faithful 32x32 ไว้อยู่นะครับผม โอเคครับผม ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันเลยดีกว่า โอเคครับผมไปเลย โอเคนะครับผมในด้านของส่วนรีวิวก็จะมี เล็กนิดเดียวนะครับไม่เอาแบบเดิมแล้วที่มันแบบเยอะๆแบบนั้นมันจะดูแบบ เสียเวลานะครับผม โอเคเรามาดูจากด้านของพวก ยังไงดีนะครับผมของใช้ในบ้านนะครับผมก็จะ คมชัดขึ้นมาสุดๆเลยนะครับผมโดยเฉพาะบล็อกอันนี้ผมชอบมากเลยนะฮะ ดูดิ แบบที่สมบัติแล้วก็รูปโลกนะฮะสวยดีนะครับบล็อกอันนี้เนาะ บล็อกทำเป็นที่นะฮะแล้วก็ชั้นหนังสือครับผม ก็ สวยดีนะฮะ คมชัดขึ้นเยอะเลยนะครับผมนี่ก็เตาเผานะฮะอันนี้ก็เตาเผาเหมือนกันแต่เป็นเตาเผา พวกเนื้อนะครับลมควันกล่องประมาณนี้นะครับตัวค้าก็ประมาณนี้เนาะ อันอื่นๆก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ เตาเผาแร่ฮะ shulker box ฮะ ท่านฮะเรียกอะไรนะ ชุบอะไรสักอย่างนั่นแหละฮะอันนี้ก็ note block ฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปเลยดีกว่าคือไอ้พวกนี้นะฮะ ไอเทมที่ผมอยากแนะนำนี่ครับผมคือมันสวยดีนี่ฮะ โอเคเรามาเริ่มจากกล้องส่องทางไกลกันเลยดีกว่านะฮะ หายไปแล้ว โอเค ก็ถือว่ามันจะเด้งกลับมาให้ตายเหอะโอเคนะผมกล้องส่องทางไกลก็จะประมาณนี้นะฮะ วับ โอเคนะครับผม แล้วต่อมาครับผมเป็น โทเทมนี่ฮะ เครื่องชุบชีวิตนี่ฮะ ก็ ดูสวยดีนะครับผมอันต่อมาผมเป็นอีเลท่าฮะ ปีกครับผม นะ สวยดีนะฮะ ก็เป็นธนูครับผม อันนี้ธนูมันค่อนข้างเท่เลยนะครับเพราะมันดูยาวๆนะฮะมันไม่เหมือนกับแบบปกติ 16x16 มัน ค่อนข้างดูสั้นๆแล้วก็ไร้พลังนะฮะ ก็จะดู สวยขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยนะครับผมนี่นะฮะแล้วก็ pickaxe ครับผมก็ดูยาวขึ้นมานะฮะ ส่วนไม้นี่ก็ เป็นเหมือนสติ๊กจริงๆเลยนะฮะ ตรงเลยกลมเลยนะฮะอันนี้ก็เป็น เขาเรียกอะไรล่ะ ไม่รู้นะฮะ ผมจำชื่อไม่ได้เนาะ แล้วก็นี่ผมจะเป็นบล็อกแร่ฮะ มรกตนะผม นี่จะเป็นบล็อกเหล็กนะฮะ ส่วนตรงนี้จะเป็นบล็อกทองนะครับผม บล็อกทองนะ ต่อมาก็จะเป็นบล็อกเพชรครับผม ประมาณนี้เลยนะฮะ บล็อกเพชร ดูสวยดีนะฮะ สีมันแบบไล่สีสวยดีนะฮะ บล็อกเพชรเนี่ย นี่จะเป็น lapis ครับผม นี่จะเป็นก้อนถ่านนะฮะ ดูมืดมนมากนะฮะ <laughs> แล้วต่อมาครับผมเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของขนแกะกันดีกว่านะครับผม ที่เห็นแตกต่างของแบบปกติกับ 64 นี้นะฮะ มันละเอียดขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็ดูมีความเป็นขนแกะขึ้นเยอะมากๆด้วยนะครับผม ประมาณนี้เลยนะฮะ สีต่างๆก็ประมาณนี้เลยเนาะ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็บล็อกต่างๆอีกอื่นๆมากมายนะครับผม แล้วก็ที่ผมชอบของ texture pack นี้นะ คือพวกไม้แล้วก็บล็อกพวกนี้นะ คือมันสวยมากๆเลยนะครับ ใครสายสร้างนี่ 64 คือสุดจริงนะครับผมดูฮะ บล็อกอันนี้สวยมากๆนะครับผม ไม้ด้วยนะฮะ สวยมากเลย ก็จะเป็นชุดเกราะครับผม ชุดเกราะฮะ ดาบก็ยาวมากๆเลยนะครับ โอเค เท่เนี่ย โคตรเท่เลยนะครับผม แล้วก็พวกไม้ครับผม ก็ละเอียดขึ้นมาเหมือนกันนะฮะ ประมาณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูอะไรยิบย่อยอีกดีกว่านะครับ นี่ครับผม กระจกฮะ มันค่อนข้างที่จะแบบโปร่งโล่งใสมากเลยนะครับผม เพราะว่าไอ้ขีดตรงนี้นะฮะ มันมาหลบมุมอยู่แล้วมันก็เล็กๆเนาะ มันเลยดูแบบโล่งๆใสๆนะฮะ กระจกสวยมากเลยนะครับผม นะฮะ ก็จะมีสีต่างๆเนาะ ประมาณนี้เลยนะครับ สวยดีนะครับ สวยดี แล้วก็เป็นชุดเกราะทั้งหมดนะครับผม ประมาณนี้เลยนะฮะ อันนี้ชุดเกราะหนังครับผม ชุดเกราะโซ่ฮะ โอ้ ชุดเกราะโซ่ เท่ดีนะ แต่เหมือนในสงครามจริงเขาไม่ใช้ชุดเกราะโซ่เฉยๆหรือเปล่า แต่แบบเอาชุดเกราะโซ่ไว้ข้างใน แล้วก็เอาชุดเกราะเหล็กไว้ข้างนอกอะไรประมาณนั้นเนาะ ก็ชุดเกราะทองนะครับ ชุดเกราะเพชรนะฮะ แล้วก็ Netherite นะครับผม อื่นๆอีกมากมายหลายชนิดเลยนะฮะ แล้วก็นี่ครับผม อุปกรณ์ทั้งหมดนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูอย่างช้าๆเนาะ ประมาณนี้นะครับ โอเคฮะ ก็ shulker box นะครับผม สีต่างๆหลากหลายสีนะฮะ นี่ แล้วก็นี่ก็เป็นอะไรนะ glowstone นะครับผม glowstone เรืองแสงนะฮะ ดูเหมือนอะไรสักอย่าง อะไรนะหินอ่อน ใช่ เหมือนลายหินอ่อนมันดูดีทุกคน เคยเห็นพื้นหินปะไม่ใช่สิมันจะเป็นทางนะครับผม ตามร้านอาหารต่างๆก็ประมาณนี้เลยนะฮะ หินอ่อน ใจหินอ่อน โอเค อันนี้ก็เรียกอะไรไม่รู้นะครับผม มันก็ดูกลมๆดีนะฮะ โอเค อันนี้คือแร่ใหม่ครับผม อามาทิสใช่ไหม ใช่ไหม อามาทิส อามาไทส์ อะไรสักอย่าง ไหนล่ะ ว้าย ไหนแร่ใหม่ผม นี่ผม อามาทิส น่าจะอามาทิสนะครับ ผมก็ไม่ค่อยเก่งอังกฤษด้วยนะ ก็ต้นไม้ต่างๆนะครับผมประมาณนี้เลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูในหมู่บ้านกันด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ หมู่บ้านนี้ครับผม บล็อกฟางฮะ ผมชอบบล็อกฟางมากเลยนะฮะ ว่าดูแบบเท่นะ มันไม่ใช่ มันเท่นะครับผม โอเคนะครับผม แล้วก็พวกส่วนต่างๆที่เป็นไม้คือมันสวยมากจริงๆนะครับ ดูครับผม ความคมชัดนะฮะ สวยมากๆนะครับผม ถ้าสร้างอะไรจากไม้นี่คือสวยสุดๆเลยนะฮะ ที่จะแพ็คนี้ดูครับผม ตะเกียงฮะ คอมโบกันโคตรสวย ก็บ้านนะครับผม เป็นไงสวยใช่ปะล่ะ โคตรดีนะฮะ สวยจริงๆนะฮะ โอ้โห นี่ก็จะเป็นพืชผักของวิลเลจนะครับผม ส่วนวิลเลจมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะ เปลี่ยนแค่เสื้อนะฮะ ใช่ เปลี่ยนแค่ความละเอียดของเสื้อนิดหน่อยเนาะ ประมาณนี้นะครับผม ดูไอรอนโกเลมกันบ้างดีกว่า ไอรอนโกเลมก็ไม่เปลี่ยนนะ เหมือนเดิมใช่ไหม เหมือนเดิม ใช่ เหมือนเดิม คือเดี๋ยวมาดูน้องวัวนะครับ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไง ก็ มันก็สมกับเป็นวัวดีนะ ใช่ สมกับเป็นวัวดี เหมือนวัวเลย มันก็วัวนั่นแหละ โอเค เหมือนกัน เดี๋ยวเมื่อกี้ก็เห็นอะไร เห็นแมวใช่ไหม มันคือแมวหรือกระต่าย มันคือแมวเว้ย เป็นไง น่ารักใช่เปล่า ปัง โอเค ผมไม่เกี่ยว ก็สำหรับ texture pack นี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมนะ ก็คงหมดที่จะรีวิวแล้วนะฮะ เพราะก็ไม่รู้ว่าจะไปรีวิวอะไรต่อแล้วนะฮะ มันก็มีเพียงเท่านี้จริงๆนะฮะ ไม่ได้มีอะไรมากเนาะ โอเคผมว่าคลิปนี้ก็น่าจะจบได้แล้วนะครับผม โอเคนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะฮะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม แล้วก็รอติดตามด้วยนะฮะว่าผมจะมาแจก shader หรือว่า texture pack อะไรต่อนะครับผม แล้วก็ทุกคนสามารถเรียกร้องหรือว่าขอมาได้เลยนะครับ ว่าอยากให้ผมแจกอะไรต่อนะครับผมนะ ถ้าทุกคนยังชอบ Faithful อยู่ผมอาจจะแจก 128 กับ 512 ตามมาก็ได้นะครับ โอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย